มันมันเคยมีเกิดแบบเคสกรณีนะที่แบบว่าอะไรอะคิดว่าตัวเองอะอืมไม่ไม่จำเป็นต้องไปรักษาจริงๆจังๆก็ได้ก็เลยอยากจะกินแค่ยาแล้วสุดท้ายปรากฏว่า
อืม
อืมมันลามมันลามลามจนแบบอาการมันหนักมากๆอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นบทเรียนให้เขาจะต้องแบบว่าเออรู้งี้ต้องไปหาหมอทีหลังดีกว่าเอ๊ยตั้งแต่แรกก็คงจะดีอะไรเงี้ย มันเคยมีไหม
ใช่ใช่ เฮ้ยแต่แต่มีแต่มีแบบอย่างเงี้ยมีคือที่เจอแบบมาแชร์เคสเลยคือเคสเนี้ยคือคนไข้ต่างชาติมาด้วยอาการเหมือนจะเจ็บหน้าอก
อืมๆ
แล้วก็พอดูว่าเฮ้ยชิบหายแล้วมันเหมือนเป็นหัวใจขาดเลือดเลยอะปกติเจ็บหน้าอกอะอาจจะเป็นแบบจุกลิ้นปี่ขึ้นมาคือคนไข้ไม่ได้มาด้วยอาการเจ็บหน้าอกคนไข้บอกว่าจุกลิ้นปี่ขึ้นมาการจุกลิ้นปี่อะบางทีมันจะจุกแน่นกลางท้องไหมหรืออะไรเงี้ยแต่เนี่ยเขาไม่ได้จุกแบบนั้นอะเขาบอกว่ามันร้าวแล้วก็อะมันร้าวแล้วมันแปลกๆแล้วนะแล้วคนไข้คนนั้นเขาเป็นแบบต่างชาติแล้วเขาอ้วนด้วยอะ
โอ้
เราก็เลยบอกเขาไปว่า ไปโรงพยาบาลเถอะ <laughs> แต่ความต่างชาติอะ
อืมๆ
ถ้าคนที่แบบเคยคุยกับต่างชาติจะเข้าใจว่าคนต่างชาติไม่ชอบเข้าโรงพยาบาลไม่เข้าใจเหมือนกันคือเขาแบบ
เขาไอ้นี่ด้วยเปล่าติดตรงที่แบบว่าก็คือจำ
ไม่ เออ ไม่ค่อยฟังหมออ่ะเออคนต่างชาติจะไม่ค่อยฟังหมอมันจะแปลกๆอ่ะเออแบบ
เออ คืออย่างงี้
คนคนยุโรปอ่ะงงๆอยู่
คืออย่างงี้ get เปล่าประมาณว่าเท่าที่พูดเท่าที่รู้มาก็คือคนต่างชาติจะรู้สึกว่า ค่าค่ารักษามันแพงถ้าไม่อยู่ในสวัสดิการเปล่า
เออเออไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าแต่ก็แต่เคสนั้นเดทเลยนะแบบตายเลยนะคือบอกให้เขาไปแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่า
อืม ชิบหาย
เขาก็ ไม่ไปวันต่อมาเขาก็แบบเหมือน เขาก็เป็นหัวใจขาดเลือดอ่ะก็คือตายแบบตายตรงหน้าหน้าร้านนวดอะเหมือนเขาเออเขาจะเป็น แต่ว่าเขาคือคือเขาไม่ได้เป็นร้านนวดแบบนั้นก็คือมันเป็นนวดแบบนวดสปานะ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค
เออแต่ไม่ได้นะเออนั่นแหละ ก็คือจะเดินเข้าไปแล้วก็แบบไปตายหน้าตรงนั้นพอดีนั่นแหละ ก็
อืมหัวใจขาดเลือดฉับพลันอะไรงี้เหรอ
ก็ ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คือหัวใจวายนั่นแหละเออประมาณนั้น
แต่เขาขอเขาแค่ต้องการที่จะขอยาเราเฉยๆอะเหรอ
เออ ใช่เขาจะขอยาเราเฉยๆมันมีที่ไหนล่ะ
อืม
<laughs> ในร้านยาก็ไม่มีเออนั่นแหละคือก็อาจจะมีอะไรอะเอ่อแอสไพรินที่แบบให้สามารถให้ให้ไปก่อนแบบได้แต่ว่าทีเนี้ยบางทีอะเรา
<chuckles> อืมเพราะอาการมันหนักอืม
มันมันไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่ที่จะให้เพราะว่าถ้าไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยหมอเขาจะฉีดสีดูเส้นเลือดไปเลยว่าตกลงมันขาดเลือดจริงไหมตีบเส้นไหนแล้วก็แบบทีทยาเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราให้ไปก่อนอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสว่าถ้าคนไข้เป็นแบบ เออเขาเรียกว่าหลอดเลือดแดงมันแตกอย่างเงี้ยคนไข้ก็จะเพิ่มอัตราการตายแบบว่าเพราะว่ายาที่เราให้มันเป็นละลายริ่มเลือดอะคือโอเคเออ การที่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอะมันอาจจะเป็นอะไรไปอุดตันก็ได้หรือว่าเส้นเลือดหัวใจมันตีบอะไรเงี้ยถ้าเราให้ยาละลายริ่มเลือดไปอะมันก็จะ ตรงนั้นมันก็จะอุดตันก็จะหายอะไรอย่างนี้ไงแต่ทีเนี้ยบางคนอ่ะกล้ามเนื้อหัวใจมันฉีกขาดอ่ะมันเออมันพอมันฉีกเลือดเลือดมันก็ต้องไหลใช่ป่ะล่ะแล้วถ้าเราให้อันนั้นไปอีกอ่ะมันก็จะแบบเพิ่มความเสี่ยงในการเลือดไหลเงี้ยตายเร็วกว่านี้อีกเขาก็เลยจะไม่ทีรับยาเด็ดขาดเออ
อุ๊ย ใช่
เจอเมื่อไหร่เจอเมื่อไหร่ก็คือไล่ไปโรงพยาบาลเลย
มันเหมือนนิทานที่ว่าเคยได้ยินเปล่าแสนนิทานที่แบบว่ามีลิงตัวหนึ่งบาดเจ็บสาหัสแล้วลิงที่เหลือก็คือจะพยายามรักษาลิงอีกตัวหนึ่งอะ
ไม่เคยนะพี่เนี่ยเล่า
เพราะว่า
เล่าให้จบเลย
เพราะว่าเรื่องนี้มันทำให้ฉุกคิดไงว่าแบบว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้รู้อะไรจริงอะแล้วพอไปทำสิ่งสิ่งนั้นแล้วมันก็จะทำให้สิ่งนั้นมันแย่ลงเข้าไปอีก
อื
ก็คือมีลิงตัวหนึ่งอ่ะมันตกต้นไม้บาดเจ็บสาหัส
ม
แล้วตอนแรกอะมันเป็นแผลมันเป็นแผลเล็กๆน้อยๆก็คือกิ่งไม้แทงเข้ามา แล้วปรากฏว่าเออไอ้ลิงตัวอื่นอ่ะเห็นมันมันเห็นลิงตัวเนี้ยมันก็แบบว่านอนโอดครวญหงิงหงิงหงือซึ่งฉันไม่รู้ว่าลิงเวลาร้องร้องไงเอาเป็นเสียงหมาแล้วกันหงิงหงิงหงิง
อืม
นั่นแหละมันก็นอนโอดครวญอยู่เพราะว่าแผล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 มันทำให้แบบว่าขามันเดินลำบากเออแล้วปรากฏว่าลิงตัวอื่นที่มันสงสารอะไรเงี้ยมันจะมีลิงแก่ๆตัวหนึ่งเออสงสารเนาะ แล้วก็เลยเดินเข้ามาแล้วแบบประมาณว่า มันก็เปิดแผลของลิงตัวนั้นน่ะดู
อืม
ว่าแบบว่าเออแผลนั้นน่ะเป็นยังไงแล้วด้วยความที่แบบมันก็ไม่รู้อะเนาะมันก็แบบว่าเอามือของมันน่ะไปเขี่ยเขี่ยเขี่ยแผลเอามือไปล้วงไปควานแผลของลิงตัวนั้นน่ะเก็ตเปล่า
อืม
เออใช่ก็เลยกลายเป็นว่าจากแผลที่มันเป็นแผลแผลที่มันเป็นแผลเหมือนฉีกขาดเล็กๆน้อยๆอะก็เริ่มมีหนอง เริ่มมีหนองเริ่มฉีกมากขึ้น ลิงตัวนั้นก็โอ้โฮไอ้ลิงที่เป็นเจ้าของแผลก็โอดครวญดังมากขึ้นกว่าเดิมเลยเพราะว่าอยู่ดีไอ้ไอ้ใครไม่รู้อะอยู่ดีมาฉีกแผลมันเล่นอะเก็ตเปล่าเออ
อืม
ลิงตัวอื่นก็เลยตกใจมากขึ้นอีกเพราะว่าไอ้ลิงตัวเนี้ย ไอ้ไอ้เจ้าลิงจ๋อตัวเล็กอะอ่าเรียกว่าลิงจ๋อตัวเล็กเนี่ยมันร้องดังมากดังจนแบบว่าลิงทั้งฝูงก็ได้ยิน คราวนี้ จากที่แบบว่าลิงลิงผู้เฒ่าแก่ๆอะมามาแค่เปิดแผลดูมามือแหวกอะไรเงี้ยไม่พอคราวนี้ลิงทั้งฝูงเลยก็เลยแบบมา
อืม มาแหวก
ด้วยกันอืมคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือ
โอ้โห อืม
ก็ จากที่ฮะ
น่า น่ากลัวมาก <laughs>
เออ มันเป็นนิทานเล่าไงเออจากที่แบบไอ้ลิงตัวเนี้ยที่ขาเป็นแผลข้างเดียวก็กลายเป็นว่าขาขาข้างนั้นก็เน่า
อืม
เพราะว่าติดเชื้ออืมเพราะว่าลิงทั้งฝูงมันก็ผลัดกันมาดูผลัดกันมาแบบว่าเออมาเลียมากัดใช่เออเพราะว่าสงสารลิงตัวนี้
อืม แหวกแหวก นี่ความสุข
เออ วันละทีสองทีคนละตัวสองตัวอะไรเงี้ยอืม
เรียบร้อยเลยหนักเลย
เออขาก็เลยเน่าแล้วสุดท้ายแผลมันก็ลามไปเรื่อยๆแล้วก็ลิงตัวนั้นก็ตายนอนตายโดยที่แบบ
อืม
<chuckles> นิทานเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่า อะไรที่เราไม่รู้จริงถ้าคิดที่คิดว่าจะไปช่วยเหมือนกับลิงตัวอื่นแต่สุดท้ายเราไม่รู้จริงมันก็จะแบบจากแผลเล็กๆที่มันจะหายไปแค่ไม่กี่วันก็จะกลายเป็นแบบ ส่งผลร้าย
ใหญ่เลย
อืมใช่ส่งผลร้าย
อืม
อยู่ดี เออมันมันก็เลยทำให้พี่นึกถึงนิทานเรื่องนี้ไงตรงที่แบบว่า ในฐานะที่เราเป็นเภสัชใช่ป่ะเราไม่ใช่หมออ่ะเออเราจะแบบว่า <chuckles> ซูซี เราเราเราไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญอ่ะใช่ป่ะล่ะเราจะถูซี
อืม
ซีชัวส่งยาอะไรเออเออส่งยาอะไรมั่วซั่วให้อะไรเงี้ยฮะ
ติสัว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวนะ
ทำไม
เขาอะเภสัชผมอะไม่ใช่
อ่า <laughs>
แต่ไม่เป็นไรนะผมก็
<chuckles> มั่วซั่วเรียกว่ามั่วซั่วเออมั่วซั่วเออ
เน้นเภสัชกีฬาเหมือนกันครับ
<giggles>
สุดยอด
เภสัชยากรใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เภสัชยากร <chuckles> นั่นแหละก็เออมันทำให้พี่นึกถึงนิทานเรื่องนั้นเฉยๆ
อืม
อ๋อ
อืม นั่นแหละ
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงอย่างเจ้าขนุนน่ะมันก็ทำงานทางด้านคล้ายคล้ายๆด้านนี้อยู่ก็คือมันเรียนวิทย์กีฬามาแต่มันก็ต้องไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องสรีระนู่นนี่นั่นใช่ปะแล้วบางทีอ่ะ
อืม
มันมันต้องไปให้ทำหน้าที่ตรงส่วนที่มันจะต้องมีใบประกอบศิลป์ ซึ่งมันไม่ได้มีทางด้านนี้ ซึ่งมันจะเสี่ยงไง
อืม
เข้าใจใช่ปะเออคนที่ไม่ได้มี
อืม
อืม
ใบประกอบศิลป์ด้านนี้แต่ต้องไปทำงานด้านเนี้ยเสี่ยง มันก็เลยพยายามบอกพี่ว่าแบบว่าเออมันจะไม่ไม่มันจะไม่ยุ่งอย่างนี้เพราะว่ามันจะอันตรายเพราะว่าต่อให้มันมีความรู้ด้านนี้อยู่บ้างแต่มันก็ไม่ได้เชี่ยวชาญใช่ปะล่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิด
อืม
อืม
ไปรับถ้าเกิดแบบเคสนี้มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาแตก <chuckles> ยาว
อืม
โดนหนักแน่ๆอะไรเงี้ย
อืม
เออมันก็เลยบอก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 ไปอยู่ว่าแบบว่าเออมันจะแบบ ต้องเลี่ยงเลี่ยงนะต้องระวังนะอะไรเงี้ย
อืมประมาณนั้นเลย
อืม ใช่มันเหมือนกับลิงแหวกแผลเนี่ยแหละ <chuckles>
น่าสนใจ
เออ นั่นแหละ
ส่วนใหญ่คนแบบอยู่ในวิชาชีพไม่ค่อยกล้าแต่คนอื่นกล้ากล้ามากกล้าจังเลยน่ากลัวมากเออ
ก็เขาไม่ได้อยู่ในวิชาชีพไง <laughs>
ใช่
อ่า
แบบไม่ไม่มีอะไรไม่มีจรรยาบรรณค้ำคอแต่นี่คือจะ
อืม
ส่วนสำหรับ
ทำไม่ได้จริง
สำหรับผม